Free Fire ใหม่นะครับทุกคน เราก็จะมาดูกันนะครับ Free Fire เดิมกับ Free Fire ที่อัปเดตแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาต้องอัปเดตอยู่แล้วนี่ ปิดไปเลยครับทุกคน เปิดหน้าแบบมาก็จะ เป็นประมาณนี้แหละครับทุกคน นี่ดาวน์โหลด แรงผมก็แรงแปดนี่แหละครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง มีเจ้าของฟรีด้วยครับทุกคน จี เอ็ม ก็แจกของครับ กดรับไป นี่ อ๋อ นี่ทุกคน